สวัสดีครับ ผมก้องออโต้สปินนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรถทดสอบอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ข้างๆผมเลย ที่เห็นสีเหลืองๆเนี่ยก็คือ Mercedes-Benz AMG อีกหนึ่งรุ่น ถือว่าเป็นรุ่นน้องเล็กของในตระกูลเขาเลยนะครับ กับ ซี แอล เอ 35 นะครับ โฟร์ แมติก เรียกว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับ Mercedes-Benz เลยนะครับ และความน่าสนใจของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาติดตามชมได้ตั้งแต่ภายนอกเลยนะครับ สิ่งที่เห็นจากภายนอกแรก ๆ เลยนะครับ ก็คือจะเห็นว่าหน้าตาของเขาเนี่ย ดูคล้ายๆกับตัว ซี แอล เอส เลยนะครับ เรียกว่าเป็นดูเหมือนคล้ายๆ รุ่นพี่ของเขาเลย แต่ไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นระบบ แอล อี ดี นะครับ เต็มระบบเลย พร้อมกับกระจังหน้าที่ซึ่งสังเกตได้ว่าจะมีโลโก้ AMG นะครับทำให้ดูเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะครับ พร้อมกับเส้นไฟต่างๆนะครับ มาพร้อมกับการออกแบบกันชนหน้าเนี่ยที่ดูเป็นเอกลักษณ์ของ AMG เลยนะครับ แล้วมาถึงด้านข้างของตัวรถนะครับ จะสังเกตได้ว่าจะมีโลโก้ด้านข้างนะครับ ตรงแก้มหน้ารถเนี่ยที่เขียนว่า Turbo โฟร์ แมติก นะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของตัว AMG อีกหนึ่งอย่างเลยนะครับ ที่เพื่อนๆจะสังเกตได้ และตัวด้านข้างของเขาเนี่ยจะมีเส้นสายที่ดูเรียบและดูเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะครับ มาถึงด้านท้ายกันนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าตัวรถเนี่ยจะแตกต่างจากรุ่น ซี แอล เอ ปกติยังไงบ้าง ก็คือด้วยโลโก้ของเขานะครับเป็น AMG พร้อมกับ CLA 35 นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ที่เด่นชัดที่สุดเลยนะครับ พร้อมกับสปอยเลอร์เล็ก ๆ ด้านบนนี้นะครับ และด้านล่างก็จะเป็นท่อไอเสียแบบคู่พร้อม diffuser นะครับ ช่วยตัดอากาศด้านล่างนะครับ เป็นสีดำตัดกับตัวรถที่เป็นสีเหลืองเนี่ยทำให้ดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ และด้านในกับการขับขี่จะเป็นไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ แล้วเข้ามาที่ด้านในกันนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวรถของเขาเนี่ยจะถูกประดับตกแต่งเน้นสีโทนดำนะครับ และตัดด้วยด้ายแดงทุกส่วนเลยครับ ตั้งแต่พวงมาลัยหรือเบาะนั่ง คอนโซล ตัวแผงประตู พร้อมกับโลโก้ที่มีอยู่ตามจุดต่างๆสำหรับพวงมาลัยของตัว AMG ตัวนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับในการใช้งานเนี่ยเรียกว่ามาอย่างครบครันเลยนะครับ พร้อมทั้งโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับ ที่สามารถปรับได้ที่ ตรงตำแหน่งพวงมาลัยด้านนี้เลยนะครับ และอีกด้านหนึ่งด้านซ้ายของเขาก็คือสามารถปรับ เป็น Idle Start Stop ตรงนี้พร้อมกับการขับขี่ทั้งออโต้และ manual นะครับ ปรับได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ หรือถ้าใครอยากจะปรับที่ตรงคอนโซลด้านตรงกลางเนี่ยก็ปรับได้เช่นเดียวกัน และวัสดุต่างๆของพวงมาลัยเนี่ยทำจากหนังกลับพร้อมกับหนังธรรมดานะครับทำให้ผิวสัมผัสต่างๆของเขาเนี่ยเรียกว่าทำให้รู้สึกมีความเป็นอารมณ์สปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะครับและสำหรับจอแสดงผลสำหรับผู้ขับขี่นะครับสามารถปรับได้ที่พวงมาลัยทางด้านขวาตัวนี้เลยนะครับเนี่ยเรียกว่าปรับได้ทุกๆอย่างเลยนะครับทั้งโหมดการขับขี่การโทรศัพท์หรือว่าจะโชว์แสดงผล Navigator ระบบการขับขี่ Performance ของตัวรถนะครับแสดงบูสต์หรือว่าความร้อนต่างๆเลยนะครับ พร้อมกับสามารถแสดงทิปเครื่องเสียง หรือแม้กระทั่งปรับเปลี่ยนตัวหน้าจอนะครับเป็นแบบคลาสสิกหรือสปอร์ตต่างๆนะครับสามารถปรับได้ที่พวงมาลัยทางด้านขวาเลยนะครับ และคอนโซลทางด้านกลางนะครับเรียกว่าจอด้านกลางเนี่ยก็สามารถปรับที่พวงมาลัยทางด้านซ้ายนะครับเรียกว่าปรับได้ทุกๆสิ่งอย่างก็เช่นโทรศัพท์หรือ Navigator เครื่องเสียงต่างๆหรือการจะโชว์แสดงผลหรือสมรรถนะของตัวรถเนี่ยก็จะแสดงผลที่หน้าจอตรงกลางนี้ได้เช่นกันนะครับและตัวเบาะของเขานะครับก็เป็นแบบ Bucket Seat นะครับเล็กๆทำให้รู้สึกมีความสปอร์ตเช่นเดียวกันนะครับพร้อมกับ belt สีแดงนะครับเรียกว่าโดดเด่นทีเดียวเลยนะครับกับตัวรถที่มีสีเหลืองเนี่ยทำให้ตัดกับตัวรถมากๆเลยนะครับและการขับขี่ของเขาจะเป็นไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกัน ครับผมแล้วมาถึงในเรื่องการขับขี่นะครับกับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ที่มีเทอร์โบมาด้วยนะครับเรียกแรงม้าที่ สามร้อยหก แรงม้านะครับทำให้รถคันนี้สามารถขับขี่ได้อย่างสนุกสนานนะครับพร้อมกับโหมดที่สามารถปรับตั้งหรือปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาในการขับขี่นะครับในการขับของเราเนี่ยเราสามารถปรับได้ที่พวงมาลัยได้เลยแล้วเสียงของเครื่องยนต์จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับถ้าเราอยู่ในโหมด S หรือ S Plus นะครับทำให้รถเนี่ยมีอัตราการเร่งที่เรียกได้ว่าทันใจตลอดเวลานะครับหรือว่าเราจะรู้สึกว่าอยากจะสนุกขึ้นมาเนี่ย เขาอ่ะมีโหมด Race Start นะครับเรียกได้ว่าเป็นโหมดออกตัวนะครับ แล้วเขาจะล็อกรอบไว้ที่ สี่พันห้าร้อย รอบนะครับแล้วรถก็จะออกไปอย่างกระชากออกไปเต็มกำลังของเครื่องยนต์เลยนะครับ และในด้านช่วงล่างของเขาเนี่ยถ้าเราปรับเปลี่ยนเป็นในโหมด S เนี่ยช่วงล่างก็จะ firm ขึ้นชัดเจนนะครับแต่ถ้าในโหมด Comfort ทั่วไปเนี่ยเรียกว่าใช้งานในเมืองได้อย่างสะดวกสบายนะครับสรุปได้ว่านะครับสำหรับ ซี แอล เอ สามสิบห้า คันเนี่ย ถึงจะเป็นเล็กสุดสำหรับตระกูล AMG แต่ผมมองว่ารถเนี่ยยังให้การขับขี่ที่สนุกสนานและใช้งานในเมืองได้ด้วยนะครับเรียกว่าตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองได้เลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการขับขี่ที่ผมพาไปในครั้งนี้นะครับสำหรับ ซี แอล เอ สามสิบห้า นะครับเรียกว่าเป็นน้องเล็กสุดสำหรับในตระกูล AMG นะครับ ด้วยสมรรถนะของเขาเรียกว่ามาอย่างนุ่มๆเนียนๆนะครับมาพร้อมกับแรงม้า สามร้อยหก แรงม้าที่ให้การตอบสนองที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ เหมาะกับการใช้งานในเมืองนะครับโดยความเห็นส่วนตัวของผมนะครับเขาพร้อมจะพาคุณไปได้ทุกเมื่อเลยนะครับ กับค่าตัวของเขาที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเรียกว่าเหมาะสมกับค่าตัวของเขาทีเดียวเลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณร้าน หกสิบห้า คาเฟ่นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำสวยๆในครั้งนี้นะครับ และฝากติดตามเพจ ออโต้สปิน ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับสวัสดีครับ